โอเคค่ะจ๊อบอืมก็เป็นครั้งแรกนะคะที่ได้ one on one กับจ๊อบนะคะอ่าตั้งแต่มาอยู่ที่นี่เป็นยังไงบ้าง
ดีครับพี่กุ้งปรับตัวนิดหน่อยกับลูกค้าใช่
ปรับตัว เหรอแต่โอเคใช่ไหมเออโอเคแต่ว่าพอดีที่อัดคลิปกันน่ะเราก็ไม่ได้อัดกับจ๊อบแต่ว่ามีการได้พูดคุยกันไปแล้วเรื่องเมื่อเดือนสัปดาห์เดือนที่แล้วที่เราโพสต์กันเป็นเรื่องอะไรจำได้ไหมคะ
โอเคครับ สับ
น่าจะเป็น พี ดี พีเอ
พี ดี พีเอ ครับสับเรียบร้อย
เออเออเออที่เป็นพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลซึ่งซึ่งมันจะมีเริ่มใช้กันทุกหน่วยงานนะคะ
อ่า
เริ่มตั้งแต่หนึ่งมิถุนาแต่ในสถานะที่เราเป็นองค์กรของแบงก์อะค่ะเรามี พี ดี ให้ลูกค้าทำ พี ดี พี เอ มาตั้งนานแล้วถูกไหมคะค่ะก็วันนี้เราก็จะมาโค้ดกันเรื่องอ่าตัว
ครับ
เอ็น พี เอส ที่มันมีเปลี่ยนแปลงคะแนนนะคะ
อ่าครับ
อันนี้จ๊อบมีความเข้าใจยังไง อันนี้ที่พี่เคยสื่อสารไปแล้วตอนที่เรา Morning Brief กันตอนเช้า
ใช่ใช่ครับ
นะคะ อาจ๊อบจ๊อบว่ามันเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง
ตอนนี้ถ้า เอ็น พี เอส ตัวนี้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของคะแนนครับพี่กุ้ง
อืม
อ่าในตัวของเอ็น
ค่ะ
พี เอส เนี่ยเมื่อก่อนอาจจะเต็มสิบคะแนน
ค่ะ
ตอนนี้ก็คือปรับเปลี่ยนมาเป็นห้าคะแนนเต็มห้าคะแนนก็คือเหมือนเหมือนระดับ
อืม
โอ แซด เหมือนกัน
ค่ะ
ครับแล้วก็ในแบบสอบถามที่พี่กุ้งได้อธิบายให้ฟังเนี่ยครับก็จะมีการเปลี่ยนไปนิดหน่อยก็คือจะเอา
ค่ะค่ะค่ะ
โอ แซด ขึ้นก่อน เอ็นพีเอส
อ่านั่นคือการเป็นการเรียงคำถามที่เราจะถามลูกค้าใหม่ถูก่ไหมคะ
ใช่เรียงคำถามใช ที่เราอาจจะสื่อสารกับลูกค้าในการให้คะแนนใหม่
ค่ะ อืมอืมอืม
ว่าตัวเอ็น พี เอส หรือว่าคะแนนความพึงพอใจเนี่ยจะอยู่ที่ลำดับสุดท้ายสุดในการแบบสอบถาม
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วก็ควรได้เต็มทุกข้อทุกทุกทุกหัวข้อใช
ก็เท่ากับเต็ม ก็คือ
่ใช่
อ่าก็ต้องเป็นห้าทุกหัวข้อถูกไหมคะไม่ว่าจะเป็น
ทุก ใช่ใช่
เอ็น พี เอส หรือว่า โอ แซด ใช่ไหมคะแล้วแล้วในความคิดของจ๊อบอะค่ะที่เราจะทำอ่าตัว
ใช่
เอ็น พี เอส หรือ โอ แซด เนี่ยค่ะให้ตามเป้าหมายซึ่งซึ่งที่ขององค์กรเรามีเป้าหมายอยู่แล้วว่า
อืม
เอ็น พี เอส จะต้องไม่ต่ำกว่าหกสิบสองใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วก็ โอ แซด ก็ต้องจะไม่ต่ำกว่าเก้าสิบสองอันเนี้ยค่ะแล้วถ้าเป็นแนวคิดของจ๊อบอะค่ะเราจะพัฒนายังไงให้
อืม
เอ็น พี เอส เราอะค่ะณปัจจุบันนะคะอยู่ที่อ่าเจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะคะแล้วก็ตัว โอ แซด นะคะอยู่ที่เก้าสิบสาม
อ๋อ
จะมีความคิดเห็นยังไงคะเกี่ยวกับเรื่องการบริการ
จริง อ๋อจริงๆแล้วจะคิดว่าการบริการก็คือเราต้องทำปฏิบัติตามตามหลักของเราอยู่แล้ว
อืม อืมอืม
ในระดับการการบริการไม่ว่าจะเป็นเอ่อเรื่องของการสวัสดียกมือไหว้หรือว่า
ค่ะค่ะ
มารยอ่ากริยามารยาทในการบริการลูกค้าอันเนี้ย
อืม
ถ้าเกิดเราบริการดีพูดดีอยู่แล้วคะแนนถ้าเกิดลูกค้าส่งไปอาจจะมีลูกค้าบางคนที่เราลืมขอคะแนนตอนนี้ถ้าเราปฏิบัติดีแล้วยังไงเขาก็ให้เราเต็มคิดว่าเป็น
อืม ซึ่งซึ่งจริงๆถ้าเราไม่แจ้งเขาเขาจะไม่ทราบว่าอ่าอย่างอย่างณปัจจุบันเนี่ยที่มันจะเริ่มหนึ่งมิถุนาถูกไหมคะว่าคะแนนเต็มของเราจะเป็นห้าบางครั้งอะค่ะเต็มห้าบางทีลูกค้าอาจจะคิดว่าอะไรมันจะ
ใช่ อ่า
perfect ขนาดนั้นอาจจะให้สี่แต่เนี้ยคือ ถ้า สี่ เนี่ยมันก็จะดีสำหรับลูกค้าแต่เราอะจะไม่ผ่านถูกไหมคะ
อ่าใช่ครับ
ค่ะอันนี้ก็จ๊อบก็มีความเข้าใจในเรื่องของตัว เอ็น พี เอส กับ โอ แซท แต่ในพี่จะเน้นนิดนึงอย่างตัว เอ็น พี เอส นะคะที่มันปรับเปลี่ยนคะแนนใหม่ถูกไหมคะว่าคะแนนเต็มห้า หนึ่งถึงห้าแต่เนี้ยระดับคะแนนอันนี้พี่พี่จะแจ้งให้ทราบนิดนึง
อืม
ถ้าหนึ่งถึงสามเนี่ยมันจะตกอยู่ที่ detractor detractor เนี่ยมันจะเป็นตัวลบ
ครับ
อ่ากับจำนวนทั้งหมดที่เขาถามคำถามลูกค้าแต่ถ้าลูกค้าให้เราสี่มันจะตกที่ passive นะคะถ้าเป็นสี่ passive เนี่ยมันไม่ได้เป็นตัวลบแต่มันจะเป็นตัวหารกับจำนวนทั้งหมดมันก็จะทำให้
อืม
เอ็น พี เอส เราอะตกได้นะคะ
ใช่ครับ
สิ่งที่สำคัญคือห้าที่เราต้องการที่สุดก็คือตัวโปรโมเตอร์นะคะ
ครับ
หลักการคิดของตัว เอ็น พี เอส นะคะมันจะเป็นหลักการคิดเหมือนเดิมแต่ก็คือเปลี่ยนตรงที่คะแนนจากสิบมาเป็นห้านะคะ
อ่าครับ
ส่วน โอ แซท ก็คือเป็นคำถามห้าข้อไอ้ตัวนั้นก็ไม่เปลี่ยนก็จะเต็มห้าตอนนี้อ่าพี่ถามพี่ถามจ๊อบนิดนึงอย่างถ้าเราพูดกัน เอ็น พี เอส โอ แซท อะไรพวกเนี้ยค่ะ เอ็น พี เอส มันคืออะไรอะจ๊อบจ๊อบพอได้ไหมคะ
ถ้าในความเข้าใจ <chuckles> อย่างนี้ดีกว่าในความเข้าใจอ่า
อืมๆเอาความเข้าใจก็ได้ค่ะค่ะ
อ่า เอ็น พี เอส ก็เหมือนการบริการลูกค้าหน้าเคาน์เตอร์ ต่างๆไม่ว่าจะเป็นพวกอ่ากิริยามารยาทความถูกต้องความรวดเร็วด้วยผมคิดอย่างนี้แล้วก็
อืมอืม อ๋อ
โอ แซท อาจจะเป็นในช่วงระหว่างที่ลูกค้ารอคิว
อืมอืม
รอใช้บริการอยู่อะไรเงี้ยครับว่าเรามีการทักทายหรือว่า
อ๋อ อันนั้นค่ะค่ะ
ช่วยเหลือลูกค้าระหว่างรอหรือเปล่า
อย่างนั้นถ้าจ๊อบในแนวคิดของจ๊อบเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
อ่ะอย่างนั้นพี่ก็จะเพิ่มแล้วก็เสริมให้จ๊อบแล้วกันนะคะ
ได้ได้
เอ็น พี เอส จริงๆมันก็คือตัวอ่าแนวโน้มนะคะของลูกค้าที่เราเขาจะแนะนำหรือว่าบอกต่อผลิตภัณฑ์หรือบริการให้มาใช้ที่เราอันนี้คือแนวโน้มนะคะก็คือตัวของตัว
เข้าใจอ่า อ่า อ่า
เอ็น พี เอส ส่วน โอ แซท นะคะถ้าโดยภาพรวมแล้วใน โอ แซท เนี่ยมันจะมีห้าคำถามที่เขาจะถามลูกค้าหลักใหญ่ๆเลยก็คือเอาถ้าเรามองภาพรวมตั้งแต่ลูกค้าก้าวเข้ามาในสาขาถูกไหมคะเรามีการทักทายสวัสดีลูกค้าไหมนะคะพี่จะพูดรวมๆในหมวดของ โอ แซท ที่เป็นห้าข้อนะคะพอลูกค้าเข้ามาเนี่ยเรามีการกล่าวสวัสดีลูกค้าไหมทักทายยิ้มแย้มแจ่มใสไหมนะอันนี้หนึ่งข้อนะคะแล้วข้อที่สองก็คือในระหว่างที่ลูกค้าเขานั่งพักคอยรอการทำธุรกรรมใช่ไหมคะถ้านานอ่าอันนี้เขาก็จะถามว่าแล้วการที่เรารอคอยอ่าการทำธุรกรรมเนี่ยนานไหมถ้านานมีเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้ามาสอบถามหรือชี้แจงไหมคะว่าอ่าคุณลูกค้าอ่ะพอดีอาจจะมีทำธุรกรรมค่อนข้างเยอะหรืออะไรก็คือเข้ามาแท็กให้เขาดูไม่โดดเดี่ยวแล้วก็เดียวดายในขณะที่เขารอรอทำธุรกรรมอยู่นะคะช่วงพอหลังจากนั้นพอช่วงขั้นตอนการทำธุรกรรมนะคะเราก็ต้องมีความกระตือรือร้นในการทำธุรกรรมให้ลูกค้าด้วยความรวดเร็ว รวดเร็วอย่างเดียวไม่ได้ก็ต้องถูกต้องด้วยนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งในขณะที่เราทำธุรกรรมอะลูกค้าอาจจะมีปัญหาที่จะสอบถามเรานะคะเราก็ต้องตอบลูกค้าด้วยความจริงใจคือภาษากายอะค่ะ
ครับ
คือคือคือจะไม่แสดงกิริยาที่แบบหงุดหงิดหรืออะไรเราก็ตอบคำถามลูกค้าไปเพื่อให้ตรงตามวัตถุประสงค์ของลูกค้าอันเนี้ยค่ะแล้วก็น่าจะเป็นข้อสุดท้ายพอหลังจากนั้นน่ะค่ะเราอาจจะมีการสอบถามลูกค้าเพิ่มเติมหลังจากทำธุรกรรมเสร็จแล้ว และสิ่งที่สำคัญคือเราต้องกล่าวขอบคุณลูกค้ายกมือไหว้หลังจากที่เราทำธุรกรรมเสร็จอันเนี้ยมันจะมีภาพรวมของ โอ แซท ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะค่ะไม่ว่าจะเป็น เอ็น พี เอส หรือ โอ แซท มันขึ้นอยู่ที่การเอาใจใส่ลูกค้านะคะด้วยความกระตือรือร้นภาษากายเราทั้งหมดน่ะค่ะไม่ว่าจะเป็นอ่า
อืม
ใบหน้ากิริยาท่าทางแววตาหรือการรอยยิ้มเนี่ยค่ะก็ต้องให้ลูกค้ามีความประทับใจเรา
ครับ
นะคะอันนี้อันนี้ก็คือจริงๆมันก็คือมีการปรับเปลี่ยนแค่หนึ่งถึงอ่าจากสิบมาเป็นห้านะคะ
อืม
แล้วก็เรียงคำถามใหม่
ครับ
นะคะอ่าอันนี้จ๊อบพอเข้าใจแล้วนะคะเข้าใจว่า
เข้าใจครับ
เอ็น พี เอส คือ
การอ่าคะแนนเหมือนเป็นแนวโน้มของการบอกต่อ
แนวโน้ม เออค่ะให้
บอกต่อใช้ให้มาใช้บริการกับเรา
ใช่ให้คนที่เขารู้จักอะค่ะว่ามันนะเหมือนเขาแนะนำบอกต่อให้คนที่เขารู้จักหรือเพื่อนสนิทมิตรสหายอะค่ะ
อ่า ประมาณนั้นอ่า อ่าครับ
ให้เข้ามาใช้บริการที่เรานะคะแต่ โอ แซท เนี่ยมันคือภาพรวมภาพรวมในที่ว่าเขาเข้ามาใช้ธุรกรรมที่เราแล้วเขามีความรู้สึกยังไงจริงๆ
ของการบริการ
โอ แซท น่ะค่ะมันจะแบ่งเป็นสองด้านนะด้าน service กับด้านเซลส์ถ้าเป็น service ก็คือลูกค้าเข้ามาทำธุรกรรม
ครับ
คร่าวๆอย่างที่พี่บอกไปว่า องค์รวมมันอยู่ในห้าข้อนะคะ แต่ถ้าเป็นในด้านเซลล์เขาจะขายผลิตภัณฑ์เขาก็จะถามลูกค้าว่าลูกค้าที่มาซื้อผลิตภัณฑ์ที่สาขามหาพฤฒารามเนี่ยค่ะอ่าคุณลูกค้ามีความพึงพอใจเข้าใจในผลิตภัณฑ์มากน้อยแค่ไหนเพื่อเขาให้ลูกค้าให้คะแนนเรา
อ่าครับ
อันเนี้ยมันจะเป็นด้านเซลล์นะคะก็คือด้านขายของอ่านั่นแหละค่ะอืมแต่เนี้ย สิ่งที่พี่จะ observe นะคะ สิ่งที่พี่จะ observe อ่าพี่ก็อยากให้พี่จะสังเกตนะคะเวลาลูกค้าเข้ามาน่ะเรามีความทักทายลูกค้ามากน้อยแค่ไหนยกมือไหว้ลูกค้าไหมนะคะความกระตือรือร้นพี่อยากให้มีความกระตือรือร้นเวลาลูกค้าเข้ามาใช้ธุรกรรมคืออย่าปล่อยให้เขาแบบเวิ้งว้างอะเวลาเข้ามานะคะแล้วก็ระหว่างทำธุรกรรม
อ่าครับ
อยากให้แบบ มีความรวดเร็วนิดหนึ่งนะคะแล้วก็ไม่ใช่รวดเร็วอย่างเดียวแล้วก็ถูกต้องด้วยนะคะค่ะอันเนี้ยพี่อยากให้จ๊อบ commit พี่ อ่าค่ะ ว่าจะต้องทำยังไงให้ เอ็น พี เอส เราขึ้น หลักหัวใจเลยอะเออขอคะแนน
อืมอ่าโอเค สำหรับผมแล้วจริงๆแล้ว เอ็น พี เอส ถ้าเหมือนบริการเราบริการนี้แล้วมันก็ ไม่ไม่เขาเรียกว่าไม่ยากก็แค่อาจจะต้องเหมือนที่พี่กุ้งบอกว่าเราอาจจะต้องชี้แจงนิดนึงว่าบางทีคะแนนลูกค้าจะคิดว่าสี่เยอะแล้วอะไรเงี้ยครับอาจจะต้องชี้แจงลูกค้าว่าจริงๆแล้วเกณฑ์ผ่านของเรามันอยู่ที่ห้าคะแนนเต็มประมาณเนี้ยครับ
อืมไม่ยาก อาๆค่ะ อาค่ะ อย่างงั้นก็แสดงว่าพี่จะสรุปนะ ที่จ๊อบพูด commit พี่ ก็คือต้องขอคะแนนลูกค้าค่ะ
ขอทุกคนใช่ครับ
ขอลูก ลูกค้าทุกคนทุกรายแต่บางครั้งอะการขอมันจะดูแบบ
ใช่ครับ
อ่า ดูแบบ มันแบบ เอ๊ะ ขอ มาขอคะแนน
อืม
เราอาจจะใช้วิธีการเลี่ยงก็ได้ว่า คุณลูกค้าคะ หรือบอกชื่อก็ได้ คุณกิติครับ อะไรอย่างเงี้ย ถ้า ห้า คะแนนเนี่ยผมจะผ่านนะครับ แต่ถ้าน้อยกว่า
อืม
ห้า คะแนนเนี่ยผมไม่ผ่านนะครับคือเลี่ยง
อ่า
คเลี่ยงของคำว่าขออะค่ะ
ได้ได้
อันนี้นะคะ ก็อันนี้ก็จ๊อบก็ commit พี่นะคะว่า จะต้อง อ่า แจ้งลูกค้านะคะว่าเป็น ห้า คะแนนนะครับ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็ต้องทุกรายนะ
ได้ครับ
ได้ ได้ค่ะ ถ้าไม่อย่างงั้นพอดี อ่า อาจจะแบบ วันนี้ค่อนข้างลูกค้าเยอะเนาะ อืม ก็เดี๋ยวคร่าวๆแค่นี้สำหรับตัวที่เรื่องการเปลี่ยนแปลงนะคะของ เอ็น พี เอส นะคะ ก็เดี๋ยวจะเป็นเดือนหน้านะคะ พี่ก็จะนัดจ็อบเดือนหน้าแล้วกันนะคะ ก็น่าจะประมาณอาทิตย์ที่สองของเดือนนะคะ
ได้ครับ
อาทิตย์ที่สองของเดือน โอเคค่ะ อันนี้ก็ขอบคุณมากได้ได้ค่ะ
ครับขอบคุณครับ <chuckles>
สวัสดีค่ะ ไม่ต้องดูแล้วเนี่ย